สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า วันนี้วันอังคารที่ สิบ สิงหาคมนะคะ เวลา เก้าจุดสามศูนย์ น ถึง สิบจุดสามศูนย์ น เราจะมาเรียนกันในรายวิชาคณิตศาสตร์นะคะ วันนี้ก็ยังคงอยู่ในหน่วยที่สองนะคะ ในเรื่องของทศนิยมค่ะ โดยครูผู้สอนนะคะ คุณครูเจริญศรี ชาตรีค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนกันในหัวข้อที่สองนะคะนักเรียน ก็คือเรื่องการเขียนเศษส่วนนะคะ ที่ตัวส่วนไม่เป็นสิบ ร้อย พัน ให้อยู่ในรูปของทศนิยม ซึ่งมีหลักการเขียนดังต่อไปนี้นะคะนักเรียน ข้อที่หนึ่ง เราจะต้องหาตัวประกอบของ สิบ ร้อย และพัน ข้อที่สอง ทำตัวส่วนให้เป็นสิบ ร้อย หรือพัน โดยหาตัวประกอบมาคูณ ข้อที่สาม คูณทั้งตัวเศษและตัวส่วนด้วยจำนวนเดียวกัน ข้อที่สี่ เขียนเศษส่วนที่ได้ให้อยู่ในรูปของทศนิยมค่ะ ก่อนอื่นนะคะนักเรียน เรามาดูความหมายของคำว่าตัวประกอบของจำนวนนับก่อนนะคะนักเรียน คำว่าตัวประกอบนะคะของจำนวนนับนะคะ ตัวประกอบคืออะไร ตัวประกอบก็คือจำนวนที่หารจำนวนนับนั้นได้ลงตัวนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ตัวประกอบของสิบ ก็คือจำนวนที่หารสิบได้ลงตัว ก็จะมี หนึ่ง สอง ห้า และสิบ ตัวประกอบของหนึ่งร้อย ก็คือจำนวนนับที่หารหนึ่งร้อยได้ลงตัว นั่นก็คือ หนึ่ง สอง สี่ ห้า สิบ ยี่สิบ ยี่สิบห้า ห้าสิบ และหนึ่งร้อย ตัวประกอบของ หนึ่งพัน ก็คือจำนวนนับที่หาร หนึ่งพัน ได้ลงตัวนะคะ ก็จะมีอะไรบ้าง ก็จะมี หนึ่ง สอง สี่ ห้า แปด สิบ ยี่สิบ ยี่สิบห้า สี่สิบ ห้าสิบ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยยี่สิบห้า สองร้อย สองร้อยห้าสิบ ห้าร้อย และหนึ่งพัน ต่อไปนะคะนักเรียน เรามาดูการเขียนเศษส่วนนะคะ ที่มีตัวส่วนไม่เป็นสิบร้อยพันนะคะ ให้อยู่ในรูปของทศนิยมนะคะนักเรียน ยกตัวอย่างเช่น พิจารณาเศษสองส่วนห้า ให้อยู่ในรูปของทศนิยม นั่นก็คือโจทย์กำหนดให้มาเป็นเศษส่วนก็คือเศษสองส่วนห้า เราจะต้องทำให้อยู่ในรูปของทศนิยม จากที่เราเรียนไปแล้วนะคะนักเรียน เศษส่วนนะคะ ถ้าจะทำให้อยู่ในรูปของทศนิยม จะต้องทำตัวส่วนให้เป็นเลขอะไรบ้างคะนักเรียน เลขสิบใช่ไหมคะ ถ้าตัวส่วนเป็นเลขสิบ ก็จะเป็นทศนิยมหนึ่งตำแหน่ง ใช่ไหมคะ ถ้าตัวส่วนนะคะ เป็นเลขหนึ่งร้อย ก็จะเป็นทศนิยมสองตำแหน่ง ถ้าตัวส่วนเป็นเลขหนึ่งพัน ก็จะเป็นทศนิยมสามตำแหน่ง ใช่ไหมคะ แต่ที่โจทย์ให้มา ส่วนไม่ได้เป็นเลขสิบ ไม่ได้เป็นเลขร้อย ไม่ได้เป็นเลขพัน ถูกไหมคะ ดังนั้นเราต้องทำส่วนให้เป็นเลขสิบ เลขร้อย หรือเลขพัน โดยเราไปดูที่เลขห้า ซึ่งเป็นตัวส่วน เราจะพบว่าห้าเป็นตัวประกอบของเลขอะไรคะนักเรียน เลขสิบ เพราะว่าห้าหารสิบได้ลงตัวก็คือเลขสอง เมื่อนำห้าไปหารสิบจะได้เท่ากับเลขสอง ดังนั้นเราก็จะเอาเลขสองที่ได้มาคูณทั้งเศษและส่วน ก็จะได้เศษสองส่วนห้าคูณด้วยเศษสองส่วนสอง การคูณทศนิยม เศษคูณเศษ ส่วนคูณส่วน ใช่ไหมคะ หรือบนคูณบนล่างคูณล่าง ก็จะได้ออกมาเท่ากับเศษสี่ส่วนสิบ เห็นไหมคะนักเรียนว่าตัวส่วนเป็นเลขอะไรคะนักเรียน เป็นเลขสิบเรียบร้อยแล้ว แสดงว่าถ้าเป็นส่วนสิบ แสดงว่าทศนิยมกี่ตำแหน่งคะนักเรียน ทศนิยมหนึ่งตำแหน่ง ดังนั้นส่วนสิบหายไป เปลี่ยนเป็นทศนิยมหนึ่งตำแหน่งก็จะได้เท่ากับ ศูนย์จุดสี่ ดังนั้นข้อนี้เศษสองส่วนห้าก็จะเท่ากับ ศูนย์จุดสี่ ค่ะ อ่าเรามาดูตัวอย่างนะคะ ข้อต่อไปนะคะนักเรียน ตัวอย่างบอกว่าให้พิจารณาเศษหกส่วนแปดนะคะ ให้อยู่ในรูปของทศนิยมหรือ ให้ทำเศษหกส่วนแปด เขียนอยู่ในรูปของทศนิยมนั่นเองนะคะนักเรียน เมื่อพิจารณาไปที่ตัวอะไรคะนักเรียนเราต้องดูที่ตัวอะไรก่อนเลย ตัวส่วนใช่ไหมคะ ตัวส่วนเนี่ยเป็นเลขแปดดังนั้นเราจะมาดูว่าเราจะทำตัวส่วนจากเลขแปดเนี่ยเป็นเลขอะไรได้บ้าง สิบ ร้อย หรือพัน เราก็ดูว่าแปดเป็นตัวประกอบของเลขอะไรนะคะ จะเห็นได้ว่าแปดเป็นตัวประกอบของ หนึ่งพัน เมื่อเอา หนึ่งพัน มาหารด้วยแปด จะได้เท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ดังนั้นเราก็จะได้ตัวเลขที่จะนำมาคูณแปดนะคะ แล้วได้ หนึ่งพัน นั่นก็คือเอาไปคูณด้วย หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซึ่ง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เนี่ยจะต้องคูณทั้ง เศษและส่วนนะคะนักเรียน หกส่วนแปดคูณด้วย หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ทั้งเศษและส่วน การคูณเศษส่วน เศษคูณเศษ ส่วนคูณส่วนใช่ไหมคะ หกคูณหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ก็จะได้เท่ากับ เจ็ดร้อยห้าสิบ แปดคูณหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ก็จะได้ หนึ่งพัน จะเห็นได้ว่าตัวส่วนเนี่ยเป็นเลข หนึ่งพัน แล้วนะคะ ตัวส่วนเป็นเลข หนึ่งพัน ตัวส่วนคือเลข หนึ่งพัน จะหายไป ถ้าเราเขียนเป็นจุดทศนิยม คือเติมจุดทศนิยมเข้าไปนะคะ ส่วนพันคือทศนิยม สาม ตำแหน่ง แสดงว่าเราต้องใส่จุดหน้าเลข เจ็ด ใช่ไหมคะนักเรียน ดังนั้นเราก็จะได้เท่ากับ ศูนย์จุดเจ็ดห้าศูนย์ ทศนิยม สาม ตำแหน่ง หนึ่ง สอง สาม ถูกไหมคะนักเรียน ดังนั้นนะคะ ข้อนี้เศษหกส่วนแปด ก็จะได้เท่ากับ ศูนย์จุดเจ็ดห้าศูนย์ หรือเราจะเขียนว่า ศูนย์จุดเจ็ดห้า ก็ได้นะคะนักเรียน มีค่าเท่ากันค่ะ เรียนอะไรเลยตัง ค่ะ ต่อไปเรามาดูตัวอย่างข้อต่อไปนะคะนักเรียน โจทย์บอกว่าพิจารณาเศษ สิบสองส่วนยี่สิบห้า ให้อยู่ในรูปของทศนิยมก็คือให้ทำเศษ สิบสองส่วนยี่สิบห้า ให้เขียนอยู่ในรูปของทศนิยมนะคะนักเรียน จะ ก่อนอื่นเราก็ต้องพิจารณาที่อะไรก่อนคะ ตัวส่วนใช่ไหมคะ ตัวส่วนคือ ยี่สิบห้า เลขเราจะทำให้เป็นเลข สิบ ร้อย หรือพันดีคะ ก่อนอื่นเราก็ต้องไปดูก่อนว่า ยี่สิบห้า เนี่ยเป็นตัวประกอบของ สิบ ร้อย หรือพัน จะเห็นได้ว่า ยี่สิบห้า เป็นตัวประกอบนะคะของหนึ่งร้อยนะคะของหนึ่งร้อย อันที่จริง ยี่สิบห้า เนี่ยก็เป็นตัวประกอบของ หนึ่งพัน ด้วยนะคะ แต่เราเอาค่าของตัวส่วนที่น้อยที่สุดนะคะร้อยมันน้อยกว่าพันเนาะ เพราะฉะนั้นเราเอาที่หนึ่งร้อยก่อนนะคะ จะเห็นว่า ยี่สิบห้า เป็นตัวประกอบของหนึ่งร้อย เมื่อเอาหนึ่งร้อยหารยี่สิบห้า เราจะได้เลขสี่มา แสดงว่าเราจะต้องเอาสี่ไปคูณทั้งเศษและส่วนนะคะ เมื่อเราเอาสี่ไปคูณเศษสิบสองส่วนยี่สิบห้า โดยการคูณทั้งเศษและส่วน ก็จะได้ค่าเท่ากับ สี่สิบแปด ส่วนหนึ่งร้อย เห็นไหมคะว่าส่วนของเรามีค่าเป็นหนึ่งร้อยแล้ว ส่วนหนึ่งร้อยจะหายไปถ้าเราเติมจุดทศนิยมนะคะ ที่ตัวเศษ ส่วนร้อยคือทศนิยมสองตำแหน่ง แสดงว่าเราต้องใส่จุดทศนิยมหน้าเลขสี่ถูกไหมคะ จะได้ทศนิยมสองตำแหน่ง ดังนั้นคำตอบในข้อนี้นะคะ เศษสิบสองส่วนยี่สิบห้า ก็จะมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดสี่แปด นะคะ เมื่อเขียนเป็นทศนิยมนะคะนักเรียน ต่อไปนะคะนักเรียน ครูจะให้นักเรียนลองทำเองนะคะ ให้นักเรียนเปิดไปในหนังสือแบบฝึกหัดนะคะ ให้นักเรียนทำลงไปในหนังสือแบบฝึกหัดนะคะ เหมือนทุกครั้งนะคะนักเรียน โดยให้นักเรียนเปิดไปนะคะในหน้าที่ หกสิบเก้า นักเรียนจะเห็นว่าในหน้าที่ หกสิบเก้า เนี่ยจะมีแบบฝึกหัดให้นักเรียนทำนะคะ ในเรื่องของการเขียนเศษส่วนที่ตัวส่วนไม่เป็น สิบ ร้อย หรือพันให้อยู่ในรูปของทศนิยม ในหน้า หกสิบเก้า เนี่ยนะคะ นักเรียนจะมีทั้งหมด หก ข้อ ครูจะยกตัวอย่างให้นักเรียนดู หนึ่ง ข้อนะคะ ก็คือครูจะยกตัวอย่างข้อที่ หก ให้นักเรียนนะคะ สี่ โจทย์บอกอะไรคะ สี่ เศษสาม ส่วน ยี่สิบ สี่ เศษสาม ส่วน ยี่สิบ อ่า เป็นจำนวนคะใช่ไหมคะ ยังไม่เป็นเศษส่วน นักเรียนจะต้องเปลี่ยนให้เป็นเศษส่วนก่อนค่ะนักเรียน ทำไงคะ เอาตัวส่วนคูณด้วยจำนวนนับที่อยู่ข้างหน้า ยี่สิบ คูณสี่ ก็จะได้เท่ากับ แปดสิบ แปดสิบ มาบวกอีกสาม ก็จะได้เท่ากับ แปดสิบสาม ถูกไหมคะ ส่วนเลขเดิมนะคะ ก็คือเลข ยี่สิบ เหมือนเดิม อันนี้ทบทวนให้นะคะ นักเรียนเรียนแล้วเนาะนะคะ อ่ะ เราก็จะได้เศษส่วนแล้วจากจำนวนคะเนี่ย ในข้อหก เราเปลี่ยนเป็นเศษส่วนเรียบร้อยเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นทำไงคะนักเรียน ตัวส่วนเป็นไงคะ ยังไม่ใช่สิบร้อยหรือพัน เป็นยี่สิบอยู่ จะเห็นได้ว่า ยี่สิบ เป็นตัวประกอบของอะไรคะนักเรียน อ่า วิธีทำ ยี่สิบ เป็นตัวประกอบของ เป็นตัวประกอบของอะไรคะนักเรียน หนึ่งร้อย ใช่ไหมคะ เพราะ ยี่สิบ นะคะ หาร หนึ่งร้อย ได้ลงตัว ก็คือถ้าเอา หนึ่งร้อย ไปหาร ยี่สิบ ก็จะได้เท่ากับเท่าไหร่คะ ห้า ใช่ไหมคะ แสดงว่าเราต้องเอาเลขห้า ถูกไหมคะ ไปคูณ เศษส่วนที่เราจะทำให้เป็นทศนิยม นั่นก็คือ แปดสิบสาม ส่วน ยี่สิบ คูณด้วย ห้า ส่วน ห้า ก็คือจะต้องคูณทั้งเศษและส่วนนั่นเองนะคะ คูณทั้งเศษและส่วน คูณห้า บนคูณบน ล่างคูณล่าง ก็จะได้เท่ากับเท่าไหร่คะ แปดสิบสาม คูณห้า ห้า สามสิบห้า ใส่ห้าทดหนึ่ง แปด ห้า สี่สิบ ก็เป็น สี่สิบเอ็ด ส่วน หนึ่งร้อย ใช่ไหมคะ ยี่สิบ คูณห้า ได้ หนึ่งร้อย อ่า เห็นไหมคะนักเรียน ว่าเป็นไงคะนักเรียน มันเป็น ส่วนร้อยแล้ว ถูกไหมคะ แสดงว่าถ้าส่วนเป็น หนึ่งร้อย เรียบร้อยแล้ว เราจะต้องทำให้เป็นทศนิยม กี่ตำแหน่งคะนักเรียน สองตำแหน่งใช่ไหมคะ ต้องทำให้เป็นทศนิยม สองตำแหน่ง สี่ หนึ่ง ห้า ทำยังไงถึงจะเป็นทศนิยม สองตำแหน่ง ใส่จุดตรงไหนดีคะนักเรียน ใส่จุด ระหว่างเลขสี่กับเลขหนึ่ง ถูกไหมคะ เราก็จะได้ทศนิยม สองตำแหน่ง ดังนั้นข้อนี้นะคะ สี่เศษสาม นะครูขอเขียนตอบตรงนี้เนาะ ตอบ สี่เศษสามส่วนยี่สิบ ก็จะเท่ากับ สี่จุดหนึ่งห้า นั่นเองค่ะนักเรียน ถ้านักเรียนสงสัยทำข้อไหนไม่ได้ให้นักเรียนทักมาในไลน์ส่วนตัวของครูได้เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ค่ะนักเรียน สวัสดีค่ะ